พุทธธรรมสำหรับนักบวช ในเช้าของวันที่ สิบ มีนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ตอนที่หก ณ สวนธรรมิกราช ข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่าน เพื่อทูลขอฟังธรรม หัวข้อต่อไป เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อพระองค์ท่านแล้ว พระองค์ท่านทรงแสดงธรรม ดังนี้ว่า
พระยาธรรมเอ่ย ลูกนั้นคิดว่า ข้อธรรมต่อไป ต่อจากการที่ควร ระลึกนึกถึงความดี ที่ควรจะทำ ในสถานที่ ที่ควรจะทำ กับบุคคล ผู้ที่อยู่ด้วยอยู่ร่วม ไม่เบียดเบียนตนเอง และผู้อื่น นอกจากการ ระลึกนึกทำความดี เช่นนี้แล้ว นักบวช ควรที่จะระลึกนึกถึง อะไรอีก เพื่อที่จะได้เป็น นักบวช ผู้ประพฤติปฏิบัติดี
สาธุเจ้าค่ะ ลูกจะ ตอบแบบที่ลูกคิดมาเจ้าค่ะ ลูกคิดว่านอกเหนือจากการ ระลึกนึกถึงความดี ไม่เบียดเบียนสถานที่ ไม่เบียดเบียนคนที่อยู่ด้วยกันแล้ว เราก็ควรจะระลึกนึกถึง จุดมุ่งหมายความตั้งใจ จุดประสงค์ของการออกบวชของเรา ว่าเราออกบวชเพื่ออะไร เราจะได้ทำตาม จุดมุ่งหมายของเรา ให้ถูกต้องนะเจ้าค่ะ จะได้ไม่ไปทำในสิ่งที่มันตรงกันข้าม กับความตั้งใจ จุดมุ่งหมายของตนเองเจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ่ย แล้วลูกคิดว่า จุดมุ่งหมาย ของนักบวชนั้น คืออะไร อย่างนั้นหรือ
ก็ต้องเป็นการออกบวชเพื่อดับการเกิดเสียเจ้าค่ะ เพราะว่าพระพุทธองค์ ทรงสร้างสั่งสมบารมีมามากมาย เพื่อเต็ม ในการเป็นองค์พระพุทธเจ้า เพื่อชี้ทาง บอกทางในการดับการเกิด ไม่มีจุดมุ่งหมายอื่นใด นอกเหนือจากนี้ พระพุทธองค์ทรงออกบวช ก็เพื่อชำระกิเลสตัณหา เมื่อชำระกิเลสตัณหาแล้ว จึงจะดับการเกิดได้ พระพุทธเจ้าค่ะ
ก็ดีแล้ว พระยาธรรมเอ่ย ถ้าเช่นนั้น ก็จง ตั้งใจฟังกันให้ดี ลูกทั้งหลาย จุดมุ่งหมายเดียว ของผู้ที่ออกบวช คือการออกบวชเพื่อละ การละนั้น คือต้องละกิเลส ละตัณหา คือการ ละรักโลภโกรธหลง ความอยาก และความไม่อยาก ลูกทั้งหลาย การที่เราชำระล้าง ความรักโลภโกรธหลง ออกจากตัวเรา ได้มากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งใกล้ ใกล้จุดมุ่งหมายของเรา ในการออกบวช ในครั้งนั้นๆมากเท่านั้นลูก ฉะนั้นสิ่งที่นักบวชทุกคน ควรทำก็คือ ระลึกนึกถึง การออกบวช จุดมุ่งหมายของแต่ละคน ทำความเข้าใจ ให้เข้าใจ อย่างท่องแท้ ลึกซึ้ง ถึงการบวช ลูกเอ๋ย ลองพิจารณาดูเถิดลูก ว่าตัวของลูกนั้น ออกบวชเพื่ออะไร บวชเพื่อที่จะหนีปัญหา อย่างนั้นหรือ บวชเพื่อที่จะมาอาศัย พระพุทธศาสนา ในการกินในการอยู่ การอาศัย ในรูปแบบของการสร้างประโยชน์ให้กับตนอย่างนั้นหรือ บวชมาเพื่อต้องการ ลาภยศสรรเสริญ อย่างนั้นหรือ ลูกทั้งหลาย หากเป็นเช่นนั้น ลูกนั้น คิดผิด มีจุดมุ่งหมายที่ผิด ตั้งแต่ความคิดความตั้งใจแล้ว และความคิด ความตั้งใจเช่นนี้ จุดมุ่งหมายเช่นนี้ จะพาให้ลูกนั้น ทุกข์ทนลำบาก จมอยู่ในทะเลทุกข์ อีกยาวไกล แต่ถ้าเกิดว่าลูกทบทวนดูแล้ว รู้ว่าตนออกบวช เพื่อดับความทุกข์ ที่มีอยู่ในตน ทุกข์คือการเกิด ทุกข์คือการแก่ คือการเจ็บและการตาย การพลัดพรากจาก ถ้าคิดเช่นนี้ ก็จงตั้งใจ ประพฤติปฏิบัติให้ดี เพราะลูกนั้น เดินทางถูกแล้ว จะทำให้ลูกนั้น พ้นทุกข์ได้ หากลูกเดินตามทางเส้นนี้ ไปเรื่อยๆ ลูกทั้งหลายเอ๋ย การออกบวช ก็เพื่อตัด ตัดเพื่อละ ตัดและละนั้น คือละความลุ่มหลง ความยึดติด ลูกทั้งหลายเอ๋ย ความทุกข์ที่ยังทุกข์อยู่ ก็เพราะว่าเรานี้ ยังมีความลุ่มหลงอยู่ หลงในตัวในตนของตน หลงในตัวในตนของบุคคลผู้อื่น หลงใน รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสต่างๆ ลูกทั้งหลาย ความลุ่มหลง ทำให้เรา จมอยู่และเป็นทาสกิเลสตัณหา ไม่เคยมีความอิสระ ทำตามใจตนได้เลย คิดอีกอย่างหนึ่ง แล้วก็ทำอีกอย่างหนึ่ง ผลที่ปรากฏมา คืออีกอย่างหนึ่ง ลูกทั้งหลายเอ่ย เรานั้นตกเป็นทาส กิเลสและตัณหา เรามีความทุกข์มากมาย อยู่ในตัวของเรา เราจึง แสวงหาหนทาง โดยการออกบวช เมื่อเราออกบวชแล้ว เราจึงควรพิจารณา ถึงสิ่งเหล่านี้ คือความทุกข์ ที่มีอยู่ ที่ทับถมอยู่ ลูกทั้งหลาย เมื่อออกบวชแล้ว ความหลง จึงไม่ควรมี ในตัวในตนของตน ในแต่ละวัน จึงควรคิด พิจารณาดังนี้ว่า เราออกบวชมาแล้ว ละทุกสิ่งทิ้งทุกอย่างไว้แล้ว เรามาเพื่อชำระความลุ่มหลง บัดนี้เรา มีความลุ่มหลง มากเพียงใด เบาบางแล้วหรือยัง พิจารณาดูตน หลงในความคิดของตน ว่าตนดีแล้ว ว่าสิ่งที่ตนทำนั้น ถูกต้องที่สุดแล้ว หลงยึดตัวยึดตน ยึดสิ่งของเข้าของต่างๆว่าเป็นของของตน หลงในเสนาสนะ ที่อยู่ที่อาศัย ว่าเป็นของตน หลงในลาภสักการะ ต่างๆทั้งหลาย หลงในลาภในยศ หลงในคำชื่นชม ยังลุ่มหลงอยู่หรือเปล่า เมื่อออกบวชมาแล้ว ตนยัง มีการยึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง จนทำให้ตนนั้น ไม่สามารถ ที่จะคลายความลุ่มหลงได้ หรือเปล่า ลูกทั้งหลาย การออกบวชนั้น ควรที่จะละต่อความลุ่มหลง หลงในตน ในตัวตนของตนและบุคคลผู้อื่น ในสิ่งของเข้าของและสถานที่ ลูกทั้งหลายเอ๋ย การดับจากทางโลก เพื่อเกิดทางธรรม ก็เพื่อฝึกฝนตน หากว่าตนออกบวชแล้ว ยังมีสิ่งเหล่านี้ครอบงำมากมาย ก็ไม่ต่างอะไร จากการที่ยังมีชีวิตอยู่ในทางโลก ที่ยังหลงเต็มอัตตา จมอยู่กับความทุกข์ และยังเป็นความคิดที่โง่ยิ่งกว่า ตอนที่อยู่ในทางโลกเสียอีก เพราะอุตส่าห์ละมาแล้ว เพื่อที่จะชำระ แต่กลับมาทำให้จมลึกยิ่งกว่าเดิม ลูกทั้งหลายเอ๋ย สิ่งที่นักบวชควรที่จะคำนึงนึกถึง ควรที่จะนำมาประพฤติปฏิบัติ คือมันพิจารณาถึงความลุ่มหลงที่มีอยู่ในตน อยู่บ่อยๆ อยู่เสมอ ว่าตนนั้นยังมีความหลงอะไรบ้าง แล้วค่อยๆชำระล้างไป ด้วยการประพฤติปฏิบัติให้ดี ทำตัวให้อยู่ในกรอบของศีล ทำสมาธิและปัญญา พยายามถอดถอนความลุ่มหลงในตัวในตนออกเสีย โดยการพิจารณาอยู่เสมอว่า กายนี้ไม่ใช่ของเรา การเกิดนั้นเป็นทุกข์ เมื่อมีการเกิดในที่ใด การดับย่อมมีในที่นั่น การพลัดพรากจากเป็นเหตุของทุกข์ แต่เรานี้ สามารถ ที่จะอยู่เหนือ สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นได้ หากเรา โยกจิตของเรา ออกจากตัวบุคคลที่สมมุติว่าเป็นเรา ในวันนี้ เราก็จะสามารถ เป็นอิสระ สิ่งทั้งหลายที่มีขึ้นมานี้ คือกิเลส และตัณหา ทุกเท่านั้นที่เกิดขึ้น ทุกเท่านั้นที่ดับไป ทุกนั้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนของเรา ทุกนั้น เป็นสิ่ง ที่มันมา จากความโง่เขลา ที่เราเคยหลงเชื่อ ว่าคือตัวคือตนของตน จึงสร้างกรรมมากมาย ดิ้นรนขวนขวาย เพื่อได้สิ่งทั้งหลายมาให้กับตน แต่ท้ายที่สุดแล้ว เรานั้นก็มีแต่เพียง แค่ดวงจิต ที่โดดเดี่ยวเดียวดาย ไม่มีอะไรเป็นของตน ร่างกายนี้ เขาจะดับลงเมื่อไหร่ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราเลย แต่มันขึ้นอยู่กับ กาลเวลา ที่กรรมวิบาก นั้นจบลงแล้วหรือยัง กาลเวลา มาถึงแล้วหรือยัง กายนี้ถึงเวลา เสื่อมสลายไป แล้วหรือยัง ทรัพย์สิน เข้าของเงินทอง ลาภยศสรรเสริญต่างๆที่เราคิด ลุ่มหลงนึกว่าเป็นของเรา เมื่อถึงเวลา ที่มันจะเสื่อม จะสลาย หายไปจากเรา มันก็จะหายไปในพริบตา บ้านที่แสนสวย รถที่สุดจะรัก เงินทองที่อุตส่าห์เก็บมาทั้งชีวิต สร้อยทองเส้นใหญ่ๆสร้อยเพชรเม็ดงามๆ ถึงเวลา มันก็ต้อง สูญต้องหาย ต้องดับไปจากเราอยู่ดี ไม่มีอะไร เป็นของใครทั้งนั้น สรรพสิ่งทั้งหลาย ไม่มีความเที่ยงแท้ ไม่ใช่ของเรา เป็นแต่สิ่ง ที่สมมุติมาหลอกเรา ว่าเป็นของเราชั่วครั้งชั่วคราว ไม่ว่าจะเป็นตัวเรา เป็นคนที่เรารัก เป็นคนที่รักเรา เป็นของของเรา ที่หามาได้ หรือว่าไปเอาของเขามา มันจะเป็นรูปแบบไหน มันก็ล้วนแล้วแต่ ไม่มีอยู่จริง แม้ตัวเราเองด้วย เมื่อนักบวช มันพิจารณาเช่นนี้อยู่บ่อยๆ นักบวชผู้นั้น ก็จะสามารถ ถอดถอนความลุ่มหลง ออกจากตน ไปจนได้ ลูกทั้งหลายเอ๋ย เราเป็นนักบวช เราควรรู้ ว่าเราควรมีหน้าที่ ทำอะไร หน้าที่ของนักบวช ก็คือการชำระความหลง ที่เป็นกิเลส ที่ทำให้ตนนั้น จมอยู่กับความทุกข์ ลูกเอ๋ย เหมือนบุคคล ที่ตั้งใจว่า จะไปซักผ้าที่สกปรกเหล่านี้ให้สะอาด เมื่อขนกองผ้าไปแล้ว ก็ไม่ซักไม่ทำ ยิ่งจะทำให้ผ้าเหล่านั้น เน่าเปื่อย ยิ่งจะทำให้ผ้าเหล่านั้น เน่าเหม็น ทำให้ผ้าเหล่านั้น ต้องผุพังลงไป ไม่มีวันที่จะสร้างซักย้อม ซักให้สะอาดกลับคืนมาใหม่ได้ การเป็นนักบวช เราก็มาเพื่อชำระ แต่ถ้ามาแล้วไม่ชำระ ก็จะเป็นเช่นนั้นแหละลูก ความเน่าเหม็นจะเกิดขึ้นกับเรา ความเปื่อยเน่าจะเกิดขึ้นกับเรา และเรานี้ ก็จะขาดโอกาส ที่จะทำให้เรา ดีขึ้นมาได้อีก ลูกเอ๋ย จงพิจารณาเช่นนี้เถิด การเป็นนักบวชที่ดี จะบังเกิดแก่ลูก หากลูกบวชแล้ว และน้อมเอาการบวช การประพฤติปฏิบัติทั้งหลาย ที่ทำอยู่ทุกวันทุกเช้าค่ำ มาเป็นการชำระ ความหลงให้กับตน ความเจริญ ย่อมเกิดขึ้นในบุคคลผู้นั้น และนักบวชทุกคน ก็ควรกระทำเช่นนั้น คือการทำความดีเพื่อถอดถอนความลุ่มหลง ในตน พระยาธรรมเอ่ย นักบวชที่คิดจะเอาดี ที่จะได้ดี ควรคำนึงนึกถึงสิ่งนี้แหละลูก และควรประพฤติปฏิบัติตามอย่างนี้ แล้วจะพบกับความดี ความสุข ความสำเร็จได้ลูก
สาธุเจ้าค่ะ ลูกเข้าใจในระดับหนึ่ง ตามความรู้ ความสามารถสติปัญญาของลูกแล้วเจ้าค่ะ ลูกจะนำไปเผยแผ่ เพื่อที่จะได้ให้ทุกคนปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าค่ะ นักบวชควรนึกถึงจุดมุ่งหมายในการบวชว่าบวชเพื่ออะไร คำตอบของทุกคนที่ถูกต้อง ต้องเป็นการบวชเพื่อละ การที่จะละทุกสิ่งทุกอย่างได้ ก็ต้องละความลุ่มหลง เมื่อละความลุ่มหลงได้ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะถูกชำระออกไป เมื่อนั้นแล เราก็จะพบกับความสำเร็จในการเป็นนักบวช และจะเป็นนักบวชที่ดีได้ พระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ